ไปเปิดลากไปเปิด
เออ ลากมาปิดทางนี้ก็ได้
ไปเนาะลาก
อายมันก็จังซี่เหรอวะ
มาเปิดถ่านพี่น้อง มาเปิดถ่านมาเนี่ย เตาน้อย แม่ทั้งหน้ากินเบิด
บ่หลายดอก
ถ่านงามอยู่พี่น้อง
กินแต่
มันก็กินแต่ทางหน้าก็สิได้หลายถุงอยู่ดอก บ่ได้เฮ็ดเตาใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าเตานี่ก้นใหม่ เตาเก่าไอ้น้ำมันท่วมพี่น้องก็เลยได้มาก้นเตาใหม่
ยกขึ้น ยกขึ้นเลย
ตาขี้คร้านลงเก็บแล้วบัดน่ะ เออ พนักงานเก็บ เฮ็ดแต่มันถ่านสวยๆ โน่น วางเป็นเปียงเป็นเปียงเลยพี่น้อง เนี่ย เฮ็ดเตาจั่งซี้มันก็ดีกว่า อันหมู่เฮาไปปั้นเอาเนาะค่ะเนาะ ละอองมัน มันก็ปลิวไปทางอื่นได้เด้ค่ะพี่น้อง เทเลยพี่น้อง เฮาสิไปเทกองกันไว้ก่อน ให้มันเย็นจักหน่อยก็สิได้กรอกใส่ถุงเนาะค่ะ ร่วมแรงแข็งขัน เตาน้อยๆ ก็ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง เออ ผู้ใดว่างมาเก็บถ่านซอยเนี่ย โอ้ย มันลงถ่ายไว้เด้อเก่า
เก็บมา
เอาออกแล้วเรียบร้อย
มีต้นหนึ่ง
ถ่าให้มันเย็นจักหน่อยก่อนจั่งกรอกพี่น้อง
ไม้หมู่
เป็นจั่งใด๋แม่ง ลงมือกรอกแล้วจ้า
เป็นหยังวะ
เตาน้อยก็สิได้ 10 กว่าถุงกันนะพี่น้อง มากหยอกกันแล้ว นี่ก็ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้ คลิปหน้าจะพ้อกันใหม่เด้อค่ะ ขอบคุณที่หลายที่รับชมค่ะ